สบายดีทุกคนวันนี้เอาซิมากินกินต่างร่อนเนาะกับผู้คนไทยอื่นอาไรกินน้ำแมแเนาะตอไปโฟกัสทางหลังเลยขอบใจมากเอาเลยเห็นเลยจะย้าเบิ่งหน้าตาก่อน แล้วออมีเลือดพร้อมกินกินนะตัาจิ้ม ต,ตีนมันเนาะตั้งตีนไก่้วอรสชีท่ายคลิปอไปโรงเรียนเนาะแต่ว่าอาจารย์มาบบให้ลิ้นโทรศัพท์เนาะก็เลยบวให้ชท่าเนาะไปเห็น้วเก็บพร้อมปรับใหม่เงินแล,ล้วก็ใบสำรวจ กระปเ๋เฮเยนมานอนก,กับซื้อนี่มากินชวนมูนเอามูผัดเมือก่อนอยา่าเอามาอีิดคลิปเลยมาเจอมาเจอ <c oughs> อืมไปพัดลมก่อน

ও ফুলটুক

mua bảo vào hay sang tầm mấy tiếng để mua vật mưa hào sang để mua mưa mấy mua xua bạc hmm. ไม่คิปไปโรงเรียนเนาะแต่ว่าอาจารย์บอกเอาโทรศัพท์ไปเนาะ แมวก,กินไม่เดียวเองเนาะพ่อกระเบื้องกันพอดูมีคนกินนำ้ำ ถ้าเดือนนี้เรกันไปลงเข้าโส่วนจะเป็นกลี้กระมู่เนาะนออกเลยใช่ไม เสมอเลยเพก่อเพือแต่บอชามันมีบอชามีเกาหลีเนาะเมื่อวานกินบอชนมีมาเลยด้วยมีเกาหลี ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาจิตตามเนาะมีกำลังใจหลายไปโรงเรียนก็นไปเต้นอย่างหลายนหน้ากันมีแต่ทากานเด็ดแล้วก็ริปสติก แบบนนะี้ต้องมีคนแบบที่เขาที่เขาแงย,ยบ้านไปยุต่างประเทศเรหรือว่าปอยุบนอื่นเนาะที่บมแมนที่โม่มนบ้านเกิดของตัวเองเนาะต้องกินฮอดบานคานว่าเห็นแบบคนกินต่ำต้องมีความรู้สึกยาก ติเกนมะนาวตวนนี้กะบบค่อยเดทคลิปลงแล้ว ว่ามันเป็นช่วงเข้าเงียนเนาะเบื้องบนเวน์บันทีชีพไทยธรรมชาติไม่ให้เบื้องธรรมชาติแถวทุ่งนาเนาะบ่งเทือดเองแบ่งเทือกกับซักเครื่อง เบิ่งคลิปตีหน้าแล้วอย่าลืมไปเบิ้องเอออย่าลืมไปไปติดตามเฟซบุ๊กตีหน้าในเดิมขอโทษทหลายๆที่ไว้ตอบเหมือนไว้ตอบ,ตอบคอมเมนต์ยูทูบเนาะเพราะว่ามีมีคนหนึ่งเนาะมีเอฟซีคนหนึ่งเนาะเขาติดตามตีหน้าจากยูทูบแล้วคอมเมนต์แล้วตีหน้าไว้ตอบเนาะและว้แลวลเขาก็เลยแบบ บอกกับตีน่าอยู่เฟซว่าบอกกับตีน่าอยู่เฟซว่าชิลลติดตามแล้วถามยังไปกระบ,บ,บอกโต๊ะสิผมไม่บริจากโต๊ะนะเพราะว่าอยู่บ้านของตีน่าเน็ตมันซาเนาะขนาดอัพคลิปลงนี่กับเป็นสัปโมงสองสัปโมงจึงได้นะแบบเวลาเชิต,ตอบคอมเมนต์นะนะแบบมันปิ้นปิ้นตลอดนะมันยากเนาะ แฟนเพื่นกับเพืยอนสัญญาณดีแต่ว่าอาจารย์เพื่อเอาโทรศัพท์ไปแล้วเหมือนกับทายเนาะทายทายตอนไปตอนไปแล้วกับตอนครบรบทุ่งแต่ว่าคลิปมันบมจบเนาะกลยสิบบอลลงลบแล้วสิฟาวน้อยใจเด้อไพทีอันที่ตีนา่าไว้ตอบคอมเมนต์นะนะอยากตอบเนาะ ที่หนะน้อ่านอ่านใดเนาะอ่านมุทุคอมเมนต์แต่ว่าตอบมันเอาอยากเนาะตอบมันคันมันน้อยคนกับว่าใครเนาะมันหลายคนแบบเพราะมันบางคนก็คิดว่แบบโตอบแต่บางคนคือแบบมุทตอบค่อยแน่นนะกายักตอบเนาะคลิปนี้สิตอบทุกคอมเมนต์เลยสิพยาย,ยา,ามโต๊ะยังบอกอะไรละ เส้นมันมักกินผักเนะาะข้าวรามักกินผักสิวยังขึ้นนะน้าไปใส่บนเหนี่ยมกินบักเล่นกินมะนาวบังเงล่นเนาะบัมักบักเล่นมันหวานบักเล่นอันนี้ฮึ ไม่มีเดือนนี้แบบเชดเหื่อนี่นะคานลูกเบวก็แจน้องนั่งแล้วบ่อยากลุกฟ้ามืดคือฝนสิตกแล้วกันคือพายุสีเข้านี่เนาะ ไปมือออกให้งานเราชีออ้ท่ายคลิปให้เบิ้งอ,องบา,าอทีอ่ออกให้งานกระเจ้าเอาให้ให้เอาโทรศัพท์ไปออกให้งานรวมคลายให้เบิง้งประมาณวันพระหัสมื้อนี้ก็เฮียนเบิดมือนนีนเนาะเซาสวยเออซเซาแรงเฮียน จดหนังสือไหอีกใดอาจารย์ให้เวกบานมาเนาะประวัติศาสตร์ตอนแรกเขาจึงเห็น,น,นตอนเลือดคลิปนี้ก็ชิบเอาลายเนาะประมาณสาวนาทีเนาะเอหลายสาวนาที อย่างที่บอกฮักทุกคนเดจะฮักทุกคนจะเข้ามาเบิ้งเข้ามาติดตามมีคนบอกว่าให้ฮับเอสแน่ฮับเอสแน่คำว่าสีฮับแบบฮับบางคนบางคนก็สีว่ายิ่งเนาะเลือกสินะเลือกเอาแต่คนล่อๆบางคนสีว่าจังสินะก็เลยโบได้ฮับเอสพายเนาะอยู่เฟซบุ๊ก มันหลายเพื่อนกใกล้ยชิเตรมแล้วไอยังไงครับเอดกะ่ะกดติดตามกดติดตามอยู่เฟซบุ๊กเนี่ยเดี๋ยวสิขึ้นอยู่นี่ให้กดติดตามเฟซบุ๊กแล้วกับไอจีทิก톡ได้อดเฟซม,มาจึงจังหัน และการแคปไปให้เบื้งองยุดใต้คมเมมตนเนาะจึงอันคมเมมตนใดก็ได้ไดจึงรับแอดตอนนี้คนตามที่หน้ากับใกล้สิฮอดเท่าไหร่ปะเจ็ดพันบอกใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ยิบจิตต่ำไม,ม่ห่อน,นึ่งหมืนซาทุกคนเอ้ยคนมีคนจตคนิตต่ำคนนึ่งหมื่นมีกำลังใจเลยอยากฮิตคลิปเลยตอนนี้ก็มีกำลังใจเรานลยได้กับบบหลายจะให้ฮิตคลิปอย่างกับคอมเมนต์บอกไปอ่านสิไปอ่านทุกคอมเมนต์มีคนขอบมาบาให้ฮิตคลิปอันเล่นเกมเนาะ ยิงเกมฟีฟายแต่ว่าบูฮูลินและกับบูฮูอีกวาสิตาโตแล้วว่าเซียนรัดเนาได้มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะเขาต้องมีโทรศัพท์ส่งเครื่องจึงตัดได้จึงดิ้นได้นะ เมื่อวานมีคนบอกว่าให้เลือคลิปธรรมศาสตร์วันเสาร์เด้วยวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ให้คลิปให้คลิปอย่างเดียวคอมเมนต์บอกเลยวันเสาร์วันเสาร์วันอานทิตย์นี่แหละวันเสาร์บางเทือก็ได้ซักเครื่องแล้วซักวันวันศุกร์เนาะ นี่มีเอฟซีมาขอไายหูปมีเอฟซีสื้อมาขอลายเซ็นติน่าว่าบุงหูเซ็นขอรบ่าวัยเอ็ดเขียนซื้อใส่กระด้แล้วมาขอไายหูปเนาะรอนนี่ภาษาไทยอึนว่านเลือกอะบอกแม่จนรอน ก็จะขอปิดคลิปไปจุดนี้แล้วเนาะเบิร์เก่งะปะเพชรครมาคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติน่าในเดิมฮักคุณติดตามาร์าคนุณแชร์ฮักคุณกดไ like, ลค์ฮักคุณคอมเมนต์เรากินคนเดียวเราต้องใส่จอบกอนันแลนเนี่ย มักอย่างที่มันง่ายๆก็จะบอกคนที่มักง่ายนะขันิ้บเบาวนี่คขันเขากินแบบที่น่ากินนี่สัมบาริจุป,ปากที่น่าแล้วไ้วนี่ <c oughs> าบายขอไปคิดไปสำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระด,ดิ่งให้บอก